ข้อที่ 38 นะครับ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ถ้าเธอไม่สบายหรือเธอปวดหัวแล้ว ฝนตกและฟ้าร้อง ถ้าให้ P แทนด้วยเธอสบาย R แทนด้วยฝนตก Q แทนด้วยเธอปวดหัว และ S แทนด้วยฟ้าร้องนะฮะ ถ้าประพจน์ตัวนี้เขียนในรูปแบบสัญลักษณ์จะได้แบบไหน เราก็จะมาพิจารณาดูนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้ว ตรงนี้มันมีคำว่าถ้าแล้วอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นถ้าแล้วก็มีแล้วอยู่ตรงนี้ ก็จะแบ่งออกเป็นแล้วอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วตรงซ้ายก็เป็นถ้า ตรงนี้ก็เป็นและ ดูตรงซ้ายเนาะ มีเธอไม่สบายหรือเธอปวดหัว มีหรืออยู่ตรงกลางนะฮะ เธอปวดหัวก็คือ Q เธอไม่สบายก็คือ not P นะฮะ แล้วฝนตกและฟ้าร้อง ฝนตกก็คือ R ฟ้าร้องก็คือ S นะฮะ ก็จะแทนเป็นสัญลักษณ์ได้อย่างนี้นะฮะ ก็คือข้อไหนเอ่ย ไม่มีหรอ เดี๋ยวนะ เธอปวดหัวเดี๋ยวสักครู่ อ๋อ ข้อนี้ต้องทำอย่างนั้นครับ เรารู้ว่า P แล้ว Q อ่ะ ก็จะมีเป็นสมมูลกับอะไร not P หรือ Q แล้วก็เป็นสมมูลกับอะไร not Q แล้ว P นะฮะ ซึ่งตรงกลางแต่ละข้อตรงนี้มันเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะ ดังนั้นในกรณีนี้เราจะใช้ P แล้ว Q สมเป็นสมมูลกับ not Q แล้ว P เนาะ ปึ๊บปึ๊บก็คือ not ก็คือสลับหน้าหลัง แล้วก็ใส่ not ทั้งหน้าทั้งหลัง ตรงนี้จะเป็น R not R และ S ด้านหลังก็จะเป็น not ของ not P แล้ว Q หรือ not P หรือ Q เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมมูลกัน ตรงนี้ก็กลายเป็น not R หรือ not S นะฮะ ถ้าแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น P และ not Q นะฮะ นี่ฮะ ก็คือข้อกอไก่นั่นเองครับผม ดังนั้นข้อที่ 38 จะตอบข้อกอไก่ครับผม